สวัสดีครับพบกับช่างสิงห์ครับรีวิวครับพานท้ายนะครับ วันนี้ ท้ายไม้ประดู่แดงนะครับ อันนี้ นะครับ ร่อง พานท้ายนี้ร่องสำหรับใส่อันนี้ครับรางไม้นะครับ วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับ ได้สี่ท้ายนะครับ วันนี้ ก็พรุ่งนี้ แต่งอันนี้อีกนิดนึงแล้วก็ขัดละเอียดนะครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับสี่ท้ายนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งงานได้นะครับ นี่นะครับไม้ประดู่นะครับอันนี้ก็ กัด ก็แต่งได้แค่นี้ก่อนนะครับก็ต่อท้ายต่ออะไรแต่งให้พอดีนะครับ ช่วงนี้อาจจะส่งงานช้านิดนึงนะครับดูครับ พ่อมาแล้วนะครับฝนตกเปียกหมดนะครับตรงพื้นนะครับ พายุเข้า 2-3 วันนะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ พานท้ายนะครับงานพานท้ายนะครับ ก็พานท้ายสี่ตัวนี้นะครับ ส่งร้านค้านะครับร้านค้าจะ สั่งเอาไป ประกอบให้ปืนลูกค้านะครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับหน้าประดู่ตัวนี้น่าจะมีอายุประมาณสัก 13-14 เดือนนะครับ ไม้ออกมาสีแบบนี้อยู่นะครับ ไม้ประดู่ใหม่ครับ13-14 เดือนนะครับ ดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสั่งงานมาได้นะครับไม่ว่าท่านจะเอา พานท้ายรางกลมนะครับ รางเหลี่ยม16 มิลนะครับ ยกเว้นไม่ทำงานที่ว่าใส่ปืน22นะครับ ทำนะครับ ทำให้ได้นะครับแต่ว่าท่านต้องไปเดินร่องเองนะครับก็ผมจะทำตกแต่งให้แบบนี้ให้แล้วก็ขัดละเอียดให้แต่ว่าร่องตรงนี้นะครับผมจะไม่ทำให้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสั่งงานมาได้นะครับก็งานดิบนะครับ ไม่ทำสีนะครับราคาพิเศษนะครับ 1,000 เท่านั้นนะครับให้ท่านไปทำสีเองนะครับ รอ แล้ว รอสมมุติว่าท่านอยากได้งาน เร็วๆนะครับหรือว่าท่านคิดว่ารอผมได้ก็เพิ่มอีก200นะครับ 1,200ครับลดให้แล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ก็งาน ขัด ยังไม่เสร็จนะครับไฟดับนะครับ ตอนเย็นแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ งานก็รอเพียบนะครับยังทำไม่ทันนะครับช่วงนี้จะเป็นงานกำคอนะครับหรือว่าทรงมือสอด ให้ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ แล้วไม่ต้องเร่งนะครับงานกว่าจะได้แต่ละอันนะครับ มือหงิกนะครับสมมติว่า วันไหนสร้างทำแล้ว เมื่อยหลังเมื่อยอะไรนะครับนู่นนะครับ ยิงปลาครับ ยังไงสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสั่งงานมาได้นะครับยังไงผม ขอฝากด้วยนะครับปืนยิงปลาช่างสิงห์น่านนะครับขอบคุณครับ